นี่เป็นน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามลงไป ค่อยๆปรุงไปก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆชิมไปนะคะ ค่ะ เราเอา สายบัวนะคะลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ กับข้าวบ้านเรานะคะ วันนี้ วันนี้เอ๋ทำแกงกะทิ สายบัว ปลาทูนะคะ เรามาดู ส่วนประกอบนะคะของ แกงกะทิสายบัวปลาทูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากเครื่องตำก่อนนะคะก็จะมี เม็ดพริกไทยนะคะ สักหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือนะคะ กะปินะคะ เอตักไว้สัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ มีสายบัวนะคะ เอก็หั่นซอยนะคะ แล้วก็ ล้างน้ำแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำไว้นะคะ หอมแดงนะคะ ใช้ประมาณ เจ็ดถึงแปด หัวนะคะ แล้วก็ สำหรับหลังจากที่เราแกงแล้วเนี่ย มันก็จะมีเครื่องปรุง เอก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลานะคะ กะทินะคะ ก็ ที่บ้านที่บ้านเอนะคะ กับข้าวบ้านเราก็ จะ ชอบรสจัดนะคะ ก็จะเตรียมพริกขี้หนูไว้ด้วยสำหรับใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะใส่ เม็ดพริกไทยไปโขลกก่อนนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ อีกหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็หอมหัวแดงนะคะ ลงไปโขลกรวมกันตำจนกว่า จะละเอียดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ หลังจากเราโขลกเม็ดพริกไทยเกลือกะปิ แล้วก็หอมแดงรวมกัน จนละเอียด พอควรแล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยไว้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ ใส่กะทิลงไปนะคะ รอจนกว่ากะทิเดือดนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำพริกที่เราตำไว้ตะกี้นะคะ ลงไป ผัดนะคะ พอหัวกะทิเดือดนะคะ เราก็เอาน้ำพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปผัดนะคะ ไปคลุกเคล้ากับหัวกะทินะคะ ค่ะ พอกะทิแตกมันนะคะ เราเอา สายบัวนะคะ ลงไปนะคะ ค่ะ ใส่สายบัวลงไปแล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเดี๋ยวน้ำจากสายบัวก็จะออกมาอีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ ปิดฝาเพื่อรอให้สายบัวสุกนะคะ พอ พอสายบัวของเรา สายบัวของเราเริ่มนิ่มนะคะ เอกจะเติมน้ำกะทิอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ แล้วก็ปิดฝา ไว้อีกสักห้านาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะคะ เราก็จะเน้น อ่า มันหวานมันเปรี้ยวนะคะ เค็มนิดหน่อยค่ะ นี่เป็นน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามลงไป ค่อยๆปรุงไปก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆชิมไปนะคะ อ่า สูตรว่าจะใส่เท่าไหร่ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าบ้านเราชอบแบบไหนนะคะ รสไหนนะคะ ลองชิมดูก่อน ค่ะ ปรุงรสด้วย อ่า น้ำมะขามนะคะ สองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ สักสองช้อนโต๊ะค่ะ ชิมรสหน่อยนะคะ อืม พอได้ที่แล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ ปลาทูเป็นปลาทูที่ทอดนะคะ การที่เอเอาปลาทูไปทอดก่อนก็เพื่อให้ลดความคาวของปลานะคะ จากนั้นก็ตามด้วย พริกขี้หนูนะคะ เพิ่มความเผ็ด แล้วก็ฉีกมะกรูดใส่ให้กลิ่นหอมอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงสายบัวกะทิปลาทูนะคะของบ้านเรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะทิสายบัวปลาทู ของบ้านเรานะคะ